นางใบ้กับชายหนุ่มเศรษฐี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางใบ้ ผู้หญิงคนนี้พูดไม่ได้มาตั้งแต่เกิด นางใบ้เป็นคนหน้าตาดี แต่นางพูดไม่ได้ นางใบ้เป็นคนที่ขยันขันแข็ง นางใบ้มีสองตายายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด พ่อแม่ของนางได้ทิ้งนางเอาไว้ตั้งแต่เล็ก ปล่อยให้สองตายายดูแลจนโตมาเป็นสาว ตอนนี้สองตายายก็แก่ชรามากแล้ว นางใบ้เป็นผู้ที่มีพระคุณ ทุกๆวัน นางดูแลสองตายายเป็นอย่างดี หาอาหารหุงข้าวให้กินทุกวัน นางใบ้เป็นแม่ค้า ขายกับข้าวในตลาดในหมู่บ้าน นางใบ้เป็นคนที่ทำอาหารเก่งและอร่อย ชาวบ้านในหมู่บ้านก็พากันอุดหนุนตลอด เวลานางใบ้เอากับข้าวไปขายในตลาด ร้านของนางเป็นร้านเล็กๆ ขายไม่แพง ทำให้ผู้คนละแวกนั้น พากันติดใจกับข้าวของนางใบ้คนนี้ และในวันนี้นางใบ้ก็ได้เอากับข้าวไปขายเหมือนเดิม เปิดร้านในตลาดที่เดิมของนาง เป็นประจำทุกวัน ในขณะที่นางใบ้กำลังขายกับข้าวอยู่นั้น จู่ๆ ก็ได้เห็นชายหนุ่ม คนขอทานคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่นาง แล้วก็พูดบอกนางว่า ตัวของข้าขอข้าวกิน ข้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว แล้วนางใบ้ก็ได้แต่มอง เพราะว่านางพูดไม่ได้ แล้วชายหนุ่มคนนั้น ก็เพิ่งรู้ว่านางเป็นใบ้พูดไม่ได้ แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ทำมือ พูดเป็นภาษามือให้นางรู้ ว่าต้องการขอข้าวกิน แล้วนางใบ้ก็ได้ตักข้าวราดแกงใส่จาน ให้คนขอทานคนนั้นได้กิน คนขอทานคนนั้น เป็นชายหนุ่มเศรษฐี ที่แกล้งเป็นคนขอทาน เพื่อที่จะทดลองใจสาวๆในตลาดในหมู่บ้านแห่งนี้ ดังนั้น ชายหนุ่มคนขอทานคนนี้ก็ได้กินข้าวเสร็จ แล้วก็ได้หยิบเงินให้กับนางใบ้ นางใบ้ปฏิเสธไม่รับเงินของชายหนุ่มคนขอทาน ทำให้ชายหนุ่มคนขอทานคนนั้นรู้สึกปลื้มใจ แม่นางคนนี้ใจดีมีเมตตาต่อผู้คน ดังนั้น ชายหนุ่มคนขอทาน ก็ได้ตัดสินใจว่า จะเอาแม่นางใบ้คนนี้เป็นเมีย แล้วชายหนุ่มคนขอทานคนนี้ ก็ได้กลับไปที่บ้านของตนเอง ไปเล่าเรื่องราวให้พ่อแม่ของตนได้ฟัง วันต่อมา พ่อแม่ของชายหนุ่มเศรษฐีคนนั้น ก็ได้ติดต่อไปสู่ขอสองตายาย ที่เลี้ยงนางใบ้มาตั้งแต่เล็ก สองตายายก็ไม่ได้ปฏิเสธ แล้วแต่นางใบ้ ถ้านางตกลงสองตายายก็ตกลงตาม เมื่อนางใบ้ได้เห็นชายหนุ่มขอทานคนนั้น เป็นชายหนุ่มเศรษฐีก็ได้ตกใจ ดังนั้น พ่อแม่ของชายหนุ่มเศรษฐีคนนั้น ก็ได้พูดภาษามือกับนางใบ้ว่า พวกเราสองคนจะมาสู่ขอนางให้กับลูกชายของเรา แล้วนางก็ได้ตอบตกลง เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองคน ได้ตกลงรักกันเป็นสามีภรรยากัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พร้อมดูแลสองตายายที่เคยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ทำให้สองตายายสุขสบายไปด้วย เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว นิทานเรื่อง นางใบ้กับชายหนุ่มเศรษฐี